สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์มาถึงตอนนี้นะครับสาวไทยของเราโชว์ฟอร์มเยี่ยมกันทุกคนเลยจริงๆครับ กับการเล่นลีกต่างประเทศ เพียวบิ๋ม แนน เตย บีม และผู้นะครับ สาวๆ โชว์ skill ความครบเครื่อง ทั้งเกมตบและเกมรับ ซึ่งหลายคนก็รอคอยการรวมตัวในทีมชาตินะครับ ว่าเล่นด้วยกันก็คงจะปังแน่ๆ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้การตบทั้งเพียว บิ๋ม บีมทำผลงานได้เยี่ยม ตบหนักตบแรง เป็นตัวแบกของทีมได้ หรือบอลเร็วที่ทำแต้มรัวๆ ช่วยทีมได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ skill การตบบอลเร็วคือหนักและเร็วจริงๆครับ ทั้งเตยและแนน และที่สำคัญคือ skill การรับบอลแรก หรือการขุดบอลเห็นกันแล้วนะครับ ว่าสาวๆของเราไม่ว่าจะเจอการตบหนักหน่วงสไตล์ยุโรป เพียวบิ๋มก็ทำได้ดีเยี่ยมนะครับ พัฒนากันได้ดีมาก หรือในลีกญี่ปุ่นนะครับ บีม เตย แนน ต่างก็รับบอลขุดบอลกันได้ดี หรือการรับเสิร์ฟสาวๆก็ทำกันได้เยี่ยมครับ อีกอย่างคือการบล็อกทุกคนก็ทำได้ดี อย่างบิ๋มเองนะครับ แขนขายาว การบล็อกดีมาก แนนเตยนะครับ สถิติการบล็อกอันดับหนึ่งในลีกญี่ปุ่นก็มีมาแล้วนะครับ ยิ่งได้การเซตสายบู๊อย่างผู้พรพันธ์ก็จะทำให้นักกีฬานะครับเข้าขากันมากขึ้น นักกีฬาของเราฝีมือระดับโลกที่พัฒนาไปอีกขั้นแล้วจริงๆครับในตอนนี้ เชื่อว่าจะสู้กับทุกทีมได้สนุก รอเชียร์สาวๆกับการแข่งขัน กับทีมระดับโลก รายการแรกก็คือเนชั่นลีกนะครับ ปลายเดือนพฤษภานี้สนุกแน่นอนครับ